เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลุ่ม Nastic Movement จะมานำเสนอเรื่อง Nastic Movement โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นายกิตนัทเพชรสุริยา 2. นายชยนภัทรคำสิน 3. นายชนินทร์สัพโภค 4. นางสาวบันทิตากระจงกลาง และ 5. ดิฉันนางสาวกรกนกเวลาเกิด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ โดยขอบเขตของเนื้อหานะคะ แบ่งออกได้เป็น 2 หัวข้อใหญ่ ๆ คือ 1. Stimulus Movement การตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เกิดจากปัจจัยภายนอกค่ะ และ 2. Autonomic Movement การตอบสนองสิ่งเร้าที่เกิดจากปัจจัยภายใน และทั้งสองอย่างนะคะ สามารถแบ่งย่อยหัวข้อออกเป็นดังนี้ค่ะ โดย Stimulus Movement นะคะ แบ่งได้ 4 อย่าง คือ Thermonasty Thigmonasty Photonasty และ Chemonasty ค่ะ Autonomic Movement นะคะ แบ่งได้เป็น 3 อย่างหลักๆ คือ Nutation Spiral Movement Turgor Movement และ Turgor Movement นะคะ แบ่งออกได้เป็น 3 อย่างอีกคือ Contract Movement Slip Movement และ Guard Cell Movement ค่ะ 1 นะคะ Stimulus Movement การตอบสนองที่เกิดจากสิ่งเร้าภายนอก อย่างแรกที่เราจะพูดถึงนะคะคือ Thermonasty ค่ะ Thermonasty คือการตอบสนองจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างคือการหุบและบานของดอกทิวลิปและดอกเซฟฟรอนครอคัสค่ะ จากภาพตัวอย่างทางด้านซ้ายนะคะ อธิบายได้ว่าเมื่ออุณหภูมิต่ำจะทำให้กลีบดอกภายนอกนะคะเจริญได้ดีกว่ากลีบดอกภายในทำให้ดอกไม้หุบ และเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะกลีบดอกภายในจะเจริญได้ดีกว่ากลีบดอกภายนอกทำให้ดอกไม้บานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอแสดงตัวอย่างของ thermonasty คือการหุบและบานของดอกทิวลิปค่ะ หัวข้อต่อมาของ Stimulus Movement นะคะ เราจะพูดถึง Thigmonasty ค่ะ Thigmonasty นะคะคือการตอบสนองของพืชเนื่องจากการสัมผัสค่ะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะ คือกาบหอยแครงและหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ โดยใบของกาบหอยแครงนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของใบ เพื่อทำหน้าที่จับแมลง ภายในใบนะคะ จะมีกลุ่มเซลล์หรือขนเล็กๆ ที่ไวต่อสิ่งเร้ามากๆนะคะ อยู่ด้านในของใบ เมื่อแมลงบินมาสัมผัสเนี่ยใบจะเคลื่อนไหวหุบทันทีค่ะ วิดีโอตัวอย่างแสดงการเคลื่อนไหวของใบกาบหอยแครงนะคะ เมื่อมีแมลงมาสัมผัสค่ะ ค่ะและหัวข้อต่อไปนะคะ เราจะพูดถึง photonasty ค่ะ ขอเชิญคุณชนินค่ะ
ขอบคุณคุณกรกนกครับ ในหัวข้อของ Photonasty นะครับ Photonasty เป็นการตอบสนองที่เกิดจากการกระตุ้นของแสงโดยไม่สัมพันธ์กับทิศทาง ตัวอย่างคือผีเสื้อราตรีนะครับ ต่อไปจะเป็นวิดีโอตัวอย่างของการตอบสนองแบบ Photonasty นะครับ ในสภาวะที่มีแสง กลุ่มเซลล์ด้านนอกจะขยายตัวน้อยกว่ากลุ่มเซลล์ด้านใน และจะทำให้ดอกไม้บานครับ แต่ในสภาวะที่ไม่มีแสงจะตรงกันข้ามกัน และจะทำให้ดอกไม้หุบครับ ในหัวข้อถัดมานะครับ Chemonasty Chemonasty เป็นการตอบสนองโดยไม่สัมพันธ์กับทิศทางต่อสารเคมีครับ ตัวอย่างคือต้นหยาดน้ำค้างนะครับ ในภาพที่ทุกคนเห็นนะครับ จะเป็นการตอบสนองต่อสารเคมีของต้นหยาดน้ำค้างนะครับ โดยสารประกอบไนโตรจินัส จะทำให้เกิดการโค้งงอเข้าสู่กึ่งกลางของใบครับ ต่อไปขอเชิญคุณเชียร์ณภัทรครับ
ขอบคุณคุณชนินครับ Autonomic Movement เป็นการตอบสนองที่เกิดจากสิ่งเร้าภายใน แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ Nutation Spiral Movement และ Turgor Movement ครับ โดย Nutation นะครับ เป็นการเคลื่อนไหวแบบส่ายของบริเวณปลายยอดที่เกิดจากส่วนต่างๆของปลายยอดเจริญเติบโตไม่เท่ากัน พืชที่พบนะครับ คือพืชทุกชนิด แต่ชัดในพืชที่มีลำต้นพันหลัก ต่อไปเป็นวิดีโอตัวอย่างของ Nutation โดยจะเห็นได้ว่าบริเวณปลายยอดของพืชจะส่ายไปมานะครับ หัวข้อถัดมานะครับคือ Spiral Movement เป็นการเคลื่อนไหวแบบบิดเป็นเกลียว ขณะเจริญเติบโตทำให้ลำต้นบิดเป็นเกลียวพันรอบแกนหรือพันอ้อมหลักขึ้นไป เนื่องจากลำต้นทั้งสองด้านเจริญเติบโตไม่เท่ากัน พืชที่พบคือพืชทุกชนิด แต่ชัดในพืชที่มีลำต้นพันหลัก ต่อไปเป็นวิดีโอตัวอย่างของ Spiral Movement โดยจะเกิดต่อเนื่องจาก Nutation และลำต้นของพืชจะไปพันอ้อมหลักครับ ขอเชิญคุณบันทิตาครับ
ขอบคุณคุณชยนภัทรค่ะ ต่อไปจะเป็น Turgor Movement เป็นการตอบสนองของพืชที่ไม่สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้า โดยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของแรงดันเต่ง แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ Contact Movement Sleeve Movement และ Guard Cell Movement ค่ะ Contact Movement เป็นการเคลื่อนไหวเมื่อได้รับแรงสั่นสะเทือน โดยจะสูญเสียน้ำให้เซลล์ข้างเคียงทำให้ใบหุบ ตัวอย่างพืชที่พบคือไมยราบ ต่อไปจะเป็นวิดีโอตัวอย่างนะคะ ไมยราบจะมีเซลล์พาเรนคิมาที่เรียกว่าพาวินัส ซึ่งไวต่อสิ่งเร้า ทำให้เมื่อถูกสัมผัสจะสูญเสียน้ำให้เซลล์ข้างเคียง ทำให้ใบหุบลง แต่หากทิ้งไว้สักพักน้ำจะไหลกลับเข้าสู่พาวินัส ทำให้เกิดแรงดันเต่ง ส่งผลให้ใบกางออกค่ะ ต่อไปเชิญคุณกิตตินัทค่ะ
ขอบคุณคุณมณิตานะครับ ในหัวข้อถัดมาจะเป็นการตอบสนองของพืชแบบ sleep movement นะครับ sleep movement เป็นการตอบสนองของพืช โดยพืชจะหุบใบในช่วงพลบค่ำและจะกางใบออกอีกครั้งในตอนรุ่งเช้าที่เริ่มมีแสงนะครับ ตัวอย่างพืชที่พบนะครับ ก็จะเช่น แค กระถิน จามจุรี กาหลง และพืชตระกูลถั่วครับ ถัดมานะครับจะเป็นวิดีโอตัวอย่างการตอบสนองของพืชแบบ sleep movement นะครับ โดยเราจะเรียกการตอบสนองที่เกิดขึ้นว่า circadian rhythm นะครับ ในหัวข้อถัดมานะครับ คือ guard cell movement โดย guard cell movement จะเป็นการเคลื่อนไหวเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำภายในเซลล์คุม เนื่องจากน้ำแพร่เข้าไปในเซลล์คุม จะทำให้แรงดันเต่งในเซลล์คุมเพิ่มขึ้น ดันให้เซลล์คุมพองออก ถ้าเซลล์คุมสูญเสียน้ำไปแรงดันเต่งก็จะลดลง เซลล์คุมจะหดตัวทำให้ปากใบปิดนั่นเองครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นวิดีโอแสดง guard cell movement นะครับ
According to this, the opening and closing of the stomata takes place as a result of an active transport of potassium ions into the guard cells and out of them. The adjacent epidermal cells act as ion storage cells for guard cells. During day, starch is converted into malic acid in the cytoplasm of guard cells. Malic acid dissociates into hydrogen, that is H plus ion, and malate ions. H plus ions are given out of guard cells and K plus, that is potassium ions from subsidiary cells, enter into the guard cells. The intake of K plus ions is balanced by intake of Cl minus, that is chloride ions. This raises osmotic potential of the guard cells. Water from the surrounding cells enters the guard cells by endosmosis and the guard cells become turgid. The outer thin walls are stretched and inner thick walls are pulled apart. Thus, stoma opens.
ต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณบันทิตาครับ
ขอบคุณคุณกิตตินัทนะคะ ต่อไปจะเป็นคำถาม ข้อที่ 1 Thigmonasty คืออะไร ยกตัวอย่างพืชค่ะ เฉลยนะคะ Thigmonasty คือการตอบสนองที่เกิดจากการสัมผัส ตัวอย่างพืชที่พบ หม้อข้าวหม้อแกงลิง กาบหอยแครง ข้อที่ 2 pulvinus คืออะไร เฉลยนะคะ pulvinus คือเซลล์พาเรนคิมาที่อยู่บริเวณโคนก้านใบ มีความไวต่อสิ่งเร้า เมื่อถูกสัมผัสจะสูญเสียน้ำให้เซลล์ข้างเคียง ทำให้ใบหุบลง แต่หากทิ้งไว้สักพัก น้ำจะไหลกลับเข้าสู่ pulvinus ทำให้เกิดแรงดันเต่ง ส่งผลให้ใบกางออกค่ะ ข้อที่ 3 Nutation เกิดจากอะไร เฉลยนะคะ Nutation เกิดจากการที่เซลล์ทั้งสองข้างบริเวณปลายยอดมีอัตราการแบ่งเซลล์ไม่เท่ากัน ข้อที่ 4 การตอบสนองจาก Sleep Movement เรียกว่าอะไร เฉลยนะคะ การตอบสนองจาก Sleep Movement เรียกว่า Circadian Rhythm ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ Turgor Movement แบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง เฉลยนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ Contact Movement Guard Cell Movement และ Sleep Movement ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ